คลิปนี้ใช้เวลา สิบห้า นาที ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยจ้า มาที่ท่าแรกนะคะ อยู่ในท่าแพลงนะคะ แล้วก็เหยียดแขนออกไปนะคะ ใช้ข้อศอกแตะที่หัวเข่าของเรานะ สลับข้างกันนะคะ ค่อยๆทำ พยายามดู balance ให้ดีนะ อย่าโยกเยกนะคะ พยายามทำอย่างช้าๆก็ได้นะ สำหรับมือใหม่นะ เหยียดแขนออกไป อ่ะ สลับข้างค่ะ เหยียดแขนออกไป แล้วก็ดึงเข้ามาแตะที่ข้อศอกของเรานะ จะเซเซนิดนึงนะ โอเค เรียบร้อยค่ะ พัก สิบ วินาทีนะคะ มาเริ่มกันที่ท่าที่สองนะคะ ยกหัวเข่าขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใช้มือแตะบริเวณบ่าของเรานะคะ สลับกันไปมาแบบนี้นะ พยายามอย่า เอี้ยวตัวนะคะ พยายามทรงตัวให้อยู่ในแนวตรงนะ ปรับ balance ให้ดีค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบโฟกัสที่กล้ามเนื้อนะ เกร็งบริเวณหน้าท้องนะคะ จะช่วยให้ หน้าท้องของกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราได้ทำงานมากขึ้นเนาะ โอเค พัก สิบ วินาทีจ้า ต่อมายังอยู่ในท่าแพลงนะคะ แล้วก็ยกแขนขึ้นทีละข้างนะคะ สลับไปมานะ ยังคงอยู่กับการ โฟกัสที่ balance ของเราให้ดีนะ พยายามไม่ปิดตัวไปมานะ พยายามให้ตัวตรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เกร็งลำตัวเข้าไว้แล้วก็ยกแขนขึ้น สลับไปมาแบบนี้นะคะ สี่สิบ วินาที สู้ๆ โอเค พักค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ สำหรับท่านี้นะคะ ท่าที่สี่ของเราก็เหมือนท่าแรกนะคะ คืออยู่ในท่าแพลงแล้วก็เอาข้อศอกแตะที่หัวเข่าของเรานะคะ สลับข้างค่ะ ทำช้าๆก็ได้เนาะ โฟกัสที่กล้ามเนื้อเอานะ โอเคค่ะ พักสิบวินาที ไปต่อกันเลยค่ะ สำหรับท่านี้ก็เป็นท่าที่เราทำมาแล้วนะคะ ก็คือยก เอ่อ เข่าขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้มือแตะที่หัวไหล่ของเราทั้งสองข้างนะ สลับไปมา ใช้เวลา สี่สิบ วินาทีนะคะ ฮึบ ฮึบนะคะสิบวิแล้ว
I'm cutting ties, look at these eyes.
สู้ๆ
They're not here to please you. There was a time you could have been mine before all that you put me through.
โอเคค่ะ ใครเริ่มเหนื่อยแล้วบ้าง สู้ๆนะ ใกล้จะครึ่งทางแล้วจ้า มา มาต่อกันที่ท่านี้นะคะ ก็คือท่าแพลงก์แล้วก็บิดไปมาซ้ายขวาแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นอาจจะอยู่ในท่าแพลงก์เฉยๆก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยาก challenge มากขึ้นก็ทำตามติ๊กได้เลยนะ ใช้เวลา สี่สิบ วินาทีจ้า พยายามบิดแค่ เอ่อ บริเวณสะโพกของเรานะคะ ตรง เอ่อ ด้านบนนะคะ ตรงบริเวณหัวไหล่ไม่บิดตามนะ พยายามเกร็งลำตัวนะคะ โอเค พักนะคะ สิบ วินาทีค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ สำหรับท่านี้นะคะ ทำเป็น เอ่อ เป็นท่าตัวรูปตัว วี นะคะ แล้วก็ ยกขาไปมาแบบนี้นะคะ พยายามเกร็งลำตัว เกร็งหน้าท้องนะคะ แล้วก็ โน้มขาลงมา ทั้งสองข้างสลับไปมาซ้ายขวานะคะ ท่านี้จะยากหน่อยสำหรับใครที่แบบกล้ามเนื้อหน้าท้องยังไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ อาจจะเกร็งไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่าค่อยๆทำ ทำช้าๆก็ได้ค่ะ โอเค พัก สิบ วินาที ท่าต่อไปท่าแพลงก์เอาเบาๆนะคะ พอให้แบบเราได้พักเนาะ แพลงสี่สิบวินาทีค่ะ ถ้าแพลงนะคะ พยายามไม่ให้ตูดโด่งนะคะ แล้วก็ไม่ให้แบบว่าหลังแอ่นเกินไปเนาะ พยายามให้อยู่ในระนาบตรงแบบนี้นะคะ มันจะช่วยเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง แล้วก็ปรับ balance ได้ดีขึ้นนะคะ ใครที่แบบอยากมีแบบหน้าท้องสวยๆนะ ท่านี้พยายามเกร็งหน้าท้องร่วมด้วยนะ โอเค สิบวัน สิบ วินาทีนะคะ รู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่ยาวนานมากสำหรับท่าออกกำลังกาย แต่ก็ค่อยๆทำไปเนาะ มา มาต่อกันที่ท่านี้นะคะ นอนง่ายๆสบายๆนะคะ แล้วก็กระดกสะโพกขึ้นนะคะ แล้วก็ลงแบบนี้นะ ท่านี้เป็นท่าชิลๆนะคะ จะได้แบบ เอ่อ บริเวณต้นขาแล้วก็ก้นนะคะ ใครอยากมีก้นเด้งๆ ติ๊กอะทำท่านี้ประจำเลย สี่สิบ วินาทีค่ะ ไม่ต้องรีบทำ ไม่ต้องทำเร็วๆนะ ทำช้าๆ แล้วก็พยายามโฟกัสที่กล้ามเนื้อตรงบริเวณสะโพกของเรานะคะ มันจะช่วยให้ เอ่อ กระชับมากขึ้น แล้วก็กล้ามเนื้อออกแรงมากขึ้นเนาะ
Hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here
โอเค พัก สิบ วินาทีเป็นยังไงกันบ้าง มาถึงครึ่งทางแล้ว สู้ๆ ค่อยๆทำไปนะคะ ใครที่เริ่มเหนื่อยแล้วก็ทำบ้างหยุดบ้างก็ได้นะ แต่ว่าทำให้จบเซตนะ มา มาต่อกันที่ท่านี้ ท่าที่เราทำไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือทำเป็นรูปตัว วี นะคะ แล้วก็ยกขาขึ้นลงแบบนี้ เกร็งบริเวณหน้าท้องนะ ไม่งั้นเราจะรู้สึกปวดหลังนะ ถ้าเกิดไม่เกร็งหน้าท้องอะ ห้า วินาที โอเค พัก สิบ วิ รู้สึกเป็นไงบ้างคะ สำหรับเซตออกกำลังกายเซตนี้ เบาๆนะ สำหรับมือใหม่ก็ทำได้ แต่ว่าไม่ต้องฟิตมากก็ได้นะ ค่อยๆทำไป อ่ะ มาต่อกันที่ท่านี้นะคะ ก็คือ plank walk นั่นเอง อยู่ในท่า plank นะคะ แล้วก็เดินมาข้างหน้า ค่อยๆ กระดึบกระดึบขึ้นมา ถอยหลังออกไปนะคะ แล้วก็อยู่ในท่า plank โอเค ประมาณนี้กล้ามจะขึ้นแขนแล้วนะคะ เกร็งบริเวณต้นแขนหนักมาก
To be alone, just to find somewhere that finally feels like home.
โอเค รู้เรื่อง เป็นยังไงบ้าง ปวดร้าว ปวดร้าวต้องไปต่อนะคะ
Overthinking, oh, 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 oh. The more I swim, the
มาท่านี้ท่ายากอีกหนึ่งท่านะคะ ก็คืออยู่ในท่าแพลงก์เหมือนเดิม แล้วก็เตะขาซ้ายขวาสลับกัน แล้วก็ใช้มือแตะที่ข้อเท้าของเรานะคะ บิดตัวไปมา นี่ท่านี้บอกเลยว่ามือใหม่เนี่ยจะเกร็งๆนิดนึงนะ
Get me out
สี่สิบ วินาที เป็นเวลาที่ค่อนข้างยาวนานนะคะ แต่เราก็สู้สุดใจเหมือนกัน เพื่อหุ่นเป๊ะปังของเรา
Get me out of now. To where we started out. Oh no.
พักแล้ว โอเคค่ะ มาท่านี้นะคะ นอนลงนะคะ แล้วก็ใช้มือแตะที่บริเวณข้อเท้าของเรานะคะ สลับไปมาเกร็งหน้าท้องนะ ท่านี้ถ้าไม่เกร็งหน้าท้องนี่มีโอกาสแบบปวดหลังได้เลยนะ เกร็งตรงบริเวณคอด้วยนะคะ มันจะเมื่อยคอนิดนึงนะ สำหรับใครที่แบบ เอ่อ ไม่ค่อยถนัดท่านี้นะ พยายามเกร็งลำตัวนิดนึงนะคะ อย่าให้มัน โอเค เรียบร้อยเก่งมากทุกคนมา ถือว่าคลิปนี้ได้ ได้เบิร์นทั่วร่างแล้วกันเนาะสำหรับใครที่แบบอยากมีหน้าท้องเรียวๆสวยๆนะคะ สามารถทำต่อเนื่องได้เลย วันนี้ติ๊กก็ขอตัวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะ